สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาบอกมังงะที่เลิกทำแล้วนะ ไม่รู้ว่ามีคนชอบไปนะ แต่มี2เรื่องเอง 1เอ๊ะ มี3เรื่อง อันเนี้ยเราเลิกทำไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลบคลิปนี้ออกด้วย <laughs> แล้วก็เรื่อง นี้อยู่ผมก็กลายเป็น
มาอ่านมังงะเรื่องรู้ตัว
รู้สึกอีกทีก็กลายเป็นปีศาจไปซะแล้ว
มาอ่านมังงะ รู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นปีศาจไปซะแล้วเพจผู้แปลชอบไง
นี่รู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นปีศาจไปซะแล้ว เลิกทำ หรือถ้าเรื่องไหน ที่มีคนชอบ แล้วเราบอกว่าเลิกทำก็มาบอกได้นะ แล้วจะได้ทำต่อ บอกเลยเดี๋ยวเราจะทำต่อ แล้วก็เรื่องวันนี้ผมบังเอิญเดินไปชนกับแดดดี้สุดา เลิกทำค่ะ เลิกทำเลิกทำ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านมังงะเรื่อง วันนี้ผมบังเอิญไปชนกับแดดดี้สุดหล่อตอนที่3หมามีไหวจริงๆ
นี่แหละคือ3มังงะที่เลิกทำ
สวัสดีค่ะ วันนี้มา
เพราะฉะนั้นใครไม่ชอบมังงะเรื่องไหนก็บอกได้นะ บ๊ายบายจันค่ะ เอ้ย ใครชอบมังงะเรื่องไหนก็บอกได้นะ บ๊ายบายจันค่ะ